สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Hitman Absolution กันนะครับก็มาเล่นกับภาคแรกนะฮะซึ่งผมเคยเล่นไปแล้วนะเคยเล่นจนจ,นจบภาคไปแล้วนะครับก็ลงคลิปคนก่อนนะครับแต่เพอิญเอือมมันคุณภาพมันออกมาไม่ดีนะฮะก็ <c oughs> เลยเอากลับมารีใหม่แล้วกันนะครับ โอเคก็มาเริ่มเล่นเลยกันเลยแล้วกันนะครับก็เป็นเกมเก่าแล้วนะฮะเกมเก่ามากนะครับแต่ภาพก็สวยโอเคเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับอ่ะฮะเสียงเบาไปขออภัยครับผมเดี๋ยวนะซาวปึ๊บประมาณนี้ได้ปหมโอเค ส่วนมิวสิกเนี่ยขอปิดไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีอาจจะมีเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะครับเอาละไอีฟ่งทูอ็เปนีครับไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็เล่นไปตามเดิม ตรงนี้มีสีเพื่อยออ่อโอเคเฮ้เยเรียบร้อยทีนี้เราก็ทำการซ่อนศพโอเคจะไปยัดถังลงไปนะ <c oughs> เกมยัดถังที่โอเคนะฮะก็จะมีคนคนหนึ่งอยู่ตรงนี้สเปซบาร์โคเบอร์กดหนึ่งเพื่อใช้ปืนฮกดชิปกดชิปเอาละเรียบร้อยเกมมันก็จะสอนนิดนึงนะฮะ จ,จับยัดถังไปนะฮะทำลายหลักฐานจับยัดถังไปทำลายหลักฐานนะทุกคนปั๊บทีนี้มีสองตัวอยู่ขวามือตรงนี้ตัวนึ่งอแล้ว แคปล็อกเพื่อเก็บปืนโอเคกดแซปเพื่อเชนคอเวอร์ไปโน่นละตัว,ตว,ตวลิงดีๆนะฮะจังหวะน,นี้ก็โถเต็มหัว เอาละเช็คพอยต์ก่อนเ <c oughs> ช็คพอยต์ก่อนฮนะทีน <c oughs> ี้เราก็เก็บเอาแก้วน้ำมาเอาไว้เฟี้ยงเอาละเอาเดี๋ยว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 กูววเข้าไปทำไมวนะเนี่ยออกมาโอเค เดี๋ยวเราจะยิงไปเลยนะระยะใกล้ๆหวังว่าจะไม่มีใครเห็นโอเคลากมาฮะลากไปจับยัดถังไปทำลายหลักฐานตรงนี้มีถังใกล้ๆนะฮะก็ทำลายหลักฐานยัดใส่ถังไปโอเคยัดไป โอเคก็เรียบร้อยไปทีนี้เราก็จะไปกันต่อนี่ครับไปนู่นแล้วฮะาตัวหนึ่งดูสิว่มันจะมีใครเดินมาแถวนี้หรือเปล่าหันหลังกันหมดแล้วแหละ หลังแล้วแตงหวานนี้ก็เล็ง ừ, ไปแล้วฮะเฮ้ยชิคเกือบไปแล้วโอเคโยนแก้วมาแถวๆนี้ ừ, เอาแล้วเว้ยเอาไม่เดินม,มาเฉย ตัวนั้นก็ยังกำลังยืนหันหลังอยู่นะฮะหันหลังอยู่โอเคเอาละ,ะทีนี้ก็หยิบปืนขึ้นมาเเกือบไปแล้วดวูซิมจะเดินไปทางไหน มาทางนี้เห็นกูไหมเคไอตัวนี้ช่ล่วงลากมันมาจับยัดไป แหม่ไมแนบเนียนเลยเกินเลครับแนบเนียนแนบเนียนตรงนี้มีสองตัวหลบแป๊บนึงมีใครอยู่หรือเปล่าแถวนี้โอเคอย่าพวกมันรู้นะฮะ โอเคลวงสองยังไม่มีใครเห็นยังไม่มีใครเห็นนะฮะอ๋อแล้วทุกคนแป๊บหนึ่ง๋ <c oughs> ยวตั้งค่าภาพก่อนนะฮะ Display รู้สึกว่ามันจะอืมกับฟิก ลดตรงนี้ลงนะฮะโอเคก็พอละอา่าโอเคเชียนคัฟเวอร์เก็บมีดมาม,ดมาแล้วฮะม,<า>ม,มาแล้วมาแล้ว Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions. Focus on a target. <coughs> Clean kill. You can dump the body over here. <coughs> the greenhouse up ahead will be a <coughs> disguise to infiltrate unnoticed. Look for a disguise. ดูสิจะเดินไปไหนกันคิดม่าหันหันหลังแล้วเอาละใส่เสื้อผ้าแป๊บหนึ่งแต่งตัวแป๊บหนึ่งเรียบร้อยฮะโอเคผมเป็นอ่อผมเป็นแค่คนคนหนึ่งนะครับ อออโอเคผมเป็นแค่คนธรรมดาเป็นแค่คนสวนอย่า<ต>สนใจบังหน้าไปบังหน้าไปฮะก้มหน้าก้มตาเดินท่อข้างบนนี่คืออะไรเดิหนหลบไปฮะ มองมองพวกมันคงจะไม่เห็นโอ้โหชิวเอาละไปหลุดมาได้ตรงนี้นะฮะล้วก็ไปขยับไปฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงปึ๊บไปต่อเรายังไงครับคิวย้ายปึ๊บขึ้น อย่างใครพูดกันมาแหละโอเคจังหวะนี้ก็โยนมันออกไปเข้าไปฮะมอปลอกก็พกมีดออกมาะฮะเสร็จแล้วก็ชัวเสือเปื้อนเลือดหรือเปล่า เสือปืนเลือดไหมไม่น่าเปื้อนอาจะไปครับเก็บมิดโอเคเดินเข้าไปแต่เราไม่ไม่สนใจอะไรมากนะฮะเราก็เดินเข้าไปประตูทีนี้ก็จอดระบบเข้าไปฮะเอาล่ะเก็บมา แก๊แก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 ๊่อระบบเร speaker, ียบร้อยทีนี้ก็แต่งตัวเอาละฮะเรียบร้อยเป็นบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมของเราเประตูใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไปนะฮะปุ๊บโอเคโซเฟ่มีใครหรือเปล่า เอาละฮะก็โออมอบไปไม่รู้ว่าจะบุกเลยดีไหมยนะ่อาละ,ะก็มีการขู่น,นี่ดอยเฮ้ยมึงออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นกูจะใช้มีดเล่มนี้ตัดคอหอยของมึงอุ <c oughs> อ้ยนั่งลง มีเกิดเหไปแบบนี้หน่อยนะฮะแม่งอะไรจะออกไปสักทีวะไล่ไล่ไปแล้ว <laughs> ออกไปอย่ามาอยู่ใกล้กูถือมีดขู่แล้วนะฮะ หันหลังแล้วโอเคทุ่มเรียบร้อยอย่างไงสามารถใส่ยาพิษได้นะฮะโอเคเก็บไป แก่าน้ำแก่วน้ำ,นำยังไงอ็นจอยกาแฟเอ็นจอยได้ไงวะอ๋อละจะใส่ยาพิษได้ยังไ,ไงวะเนี่ย Uh huh. Uh huh. out. Hey, get... mm -hmm. Why is he heading that way? is he headed is on to you. Use your instinct to trick him and then walk away. Uh -huh. Uh -huh. กรั๊กนึกว่าไงฮะหลากศพถอยมาย้ายมันเห็นโอเคพอละแค่นี้พอแค่นี้พอละอ่าฮะ ยังไงวะสามารถวางคือมันต้องวางยาพิษได้เพราะว่าแก้วเนี้ยมันจะเฮ้ย eyes open. Don't let the sergeant catch you like this. I tell you, you'll well, rock all, to all the clients after this. She's gotta be the strangest. She's a cloak and dagger, cut and drill. I've heard your story. disguise is blown. Enemies will be looking for a mansion guard. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise. Running allows you to relocate quickly. โดนจับได้แนละ้วทีนี้กูก็ต้องสู้ทีนี้ดูว่ากูมีอาวุธเลยมั้งจะไปเฮ้ยเดี๋ยวจจเย็นจจเย็นนี่นึกนึกลีโลดแป๊บหนึ่งเฮ้ยฮะข้างล่างยังไม่เคลียร์ไปไม่ได้ โอ้ยอุตส่าห์ว่าจะไปเงียบๆแล้วหวังว่าข้างบนจะไม่ตื่นตัวกันนะไหนว่าอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยอ้ยแทงไปเยบร้อยเฮียนะฮะเก็บปืนลงมานี่กดไปปั๊บประตูขึ้นแล้วลูด ข้ามาแล้วนะฮะโอเคโลเคแดาน่ะไปหาแดาน่ะกันไม่รู hein ้ว่าอยู่ตรงไหนเอาแลฮะก็เดินเข้าไปเปิดประตูวู้โหเห็นหมดนะฮะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นนะฮะ ชักปืนออกมาแล้วนะฮะคอยดูว่าจะยังไงตอนนี้ก็เลงไปที่ดหน้าแล้วนะฮะเรียบ,บร้อยยิงไปเม็ดหนึ่งก็งานนี้ก็จบสิครับเฮ้ย <c oughs> งานของ เอเจนต์ <Mile dizzy> 47นี่มันช่างเป็นงานที่โหดร้ายนะครับเป็นนักฆ่ามือหนึ่งระดับเลยนะฮะ47 47รายงาน47 47 Forty-seven. <laughs> You're <47. laughs> gonna We all have our limits, even you, forty-seven. We used to have honor. Diana, I. No, I had to take her away from the doctors. I knew you would understand. Fuck. <laughs> <laughs> Something's not right. มันช่างน่าเศร้านะฮะเพราะว่ามันพูดถึงอดีตของเอเจนซี่เจ็ดนะครับก็ฟังแล้วก็นึกถึงนะครับแล้วก็เจ็บปวด,ดรดเล้านนเนี่ยแหมหัวมีบาร์โค้ดเข้าเซเว่นนี่ไม่ต้องสแกนให้เหนื่อยนะฮะเก็บ,กบเหรียญไว้ โอเคเราออกไปกันนลฮะออกไปกันเลยไปทางไหนดีไปทางไหนดีนี่ไงทางออกเยอะแยะไปครับเปิดตูหมอบไปนิดนึงมาถึงตรงนี้นะฮะกด Control แล้วก็ล็อกโอ้โอ้โอ้โอ ครบเรียบร้อยหมดเกลี <c oughs> ้ยงเดี <affe tới Kate> ๋ยวเก็บกระสุนก่อนกระสุนเต็มหมดละไปแล้วเปิดเอาแต่ไปกดสเปซบาร์กดสเปซบาร์มันจะหยุดนะฮะทุกคนเอาล่ะเปิดไปนี่ฮะเจอน้องแรน่ะกำลังนั่งอยู่ รู้ไหมว่าฉันเ<ไ>ป,ป็นใครฉันรู้เธอตายแล้วใช่ไหมมาเถอะก่อนที่มันจะปิดเปิดประตูมาแล้วนะครับมีรถเตรียมพร้อม ทิ้งแมงเลยข้อหาอะไรไซจุดไฟอยู่ที่ไหนวะเนี่ยใครเป็นคนเผาอ๋อเผารถนะฮะเพื่อทำลายหลักฐานอุ้ยเจนจยิ่ อย่าหันปืนมาอย่างนี้สิขนมบักหัวโอ้คนก็เยอะแม่งมาเผาตรงนี้เนอ เป็นเกมเก่าที่ภาพสวยนะฮะแต่ไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะก็มีหลายเกมอยู่เหมือนกันที่ทำออกมาเมื่อปี2010กว่านะฮะ13 11อะไรเงี้ยก็ภาพสวยโอเคโอเคครับก็จบภารกิจไปหนึ่งแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พีหน้าแล้วกันนะครับโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบคลิปไปทีนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ